ครับสวัสดีครับวันนี้ HB-101 นะครับอยู่กันที่อำเภอขลุงนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับที่ตรงนี้ก็จะอยู่แถววัดมาไผ่เนาะ
วัดมะไผ่
มาไผ่ก็อยู่ที่สวนทุเรียนของพี่อะไรครับ
เจ๊น้อยค่ะ
พี่น้อยนะครับเรียกพี่น้อยแล้วกัน
ค่ะ
ก็เป็นเกษตรกรชาวสวนทุเรียนท่านหนึ่งที่ได้ ซื้อ HB-101 มาใช้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอถามพี่น้อยก่อนว่าจุดเริ่มต้นที่พี่น้อยรู้จัก HB เนี่ยรู้จักได้ยังไง
มีลูกค้าเขาแนะนำ
อ๋อมีคน
ป้าแดงเขาแนะนำ
ก็คือก่อนหน้าที่พี่รู้จักคือก็จะมีป้าหนึ่งคนหนึ่งชื่อป้าแดงแกใช้อยู่
แกใช้อยู่ไปเห็นต้นทุเรียนแกทรุดโทรมมาก
อ๋อทุเรียนแกโทรม
คือ โทรม
โทรมแบบไหนพี่คือเราต้องอธิบายก่อนว่าคืออย่างผมเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องทุเรียน
ทุเรียนมันจะตาย
ก็คือต้นมันโทรมมากจะตาย
มันจะตายแล้วมันฟื้นตัวที่หลังจากเขาใช้มา
อ๋อก็คือทาง
มันฟื้น
ป้าแดงเนี่ยก็จะมี
ของเราก็เป็นเราก็เลยไปถามเขาเขาแนะนำ
ขอแนะนำ HB-101 มาฉีดก็
เราเอามาใช้
ตอนแรกที่พี่เห็นของป้าแดงเนี่ยก็คือต้องบอกว่าสวนป้าแดงเนี่ยมันโทรมมาก
โทรมมาก
เพราะว่าพี่จากอยู่ข้างๆกันก็จะเห็นกันตลอดนะครับเห็นบอกแอบ
เห็นตลอดจะเข้าไปสวนป้าแดงตลอด
อ๋อแอบไปดูที่สวนป้าแดงตลอดว่าสวนป้าแดงเนี่ยมันโทรมเพราะนั้นคือหลังจากที่ป้าแดงก็เลยแนะนำ
หลังจากที่เขาใช้ยาแล้วมันดีเราก็ถามเขาว่าเอ้ยที่บ้านก็โทรมก็อยากจะใช้มั่งอะไรเงี้ย
อยากจะใช้มั่งงี้ก็เลยป้าแดงก็เลยนำ HB-101 มาใช้ แรกเริ่มเลยพี่จอยมาใช้ยังไงพี่ใช้ฉีดพ่นหรือว่าใช้ยังไง
ลาดโคน
เอามาราดโคนก่อน
ต้นที่โทรมๆจะลาดโคนก่อน
ต้นที่โทรมนะที่โทรมๆของพี่นี่มีเยอะไหมพี่ทั้งหมดกี่ต้น
11 ต้น
11ต้นนี่คือที่พี่บอกว่า
ที่จะโค่นเลยอ่ะโค่นขายอ่ะ
โค่นเลยก็คือไม่เอาแล้วจะปลูกใหม่
ไม่เอาแล้วจะปลูกใหม่
พี่ก็เลยเอา HB-101 เนี่ยมาผสมน้ำหมดแล้วราดโคนเลย
ลาดโคน
นะครับหลังจากที่ราดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่เห็นที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงพี่
จากเป็นที่ว่าใบเหลืองๆอ่ะใบเหลืองๆแล้วมันจะเปลี่ยนเขียวอ่อน
อ๋อที
เริ่มฟื้นแล้วนะ
่เขาเรียกอะไรนะใบแก้วหรือเปล่า
ใบแก้ว
จะเป็นใบแก้วอยู่ก็จะเริ่มฟื้นเขียวขึ้น
ฟื้นเขียวเป็นใบเขียวๆอ่อน
แล้ว
ใช้สองครั้งครั้งที่สองมันจะเริ่มใบดำขึ้นแล้ว
เริ่มจะออกเริ่มใบดำขึ้นเดี๋ยวต้องอธิบายเลยว่าไอ้คำว่าใบดำของพี่เนี่ยชาวสวนทุเรียนจะบอกว่าทุเรียนต้องใบดำเพราะว่า
ใบดำมัน
ใบดำมันเพราะว่ามันจะแข็งแรง
แข็งแรง
อันนี้คือแสดงว่าถ้าเกิดใบดำมันเนี่ยต้นก็คือจะแข็งแรง
แข็งแรง
อ๋อแข็งแรงอันนี้คือ
ไม่หลุดร่วง
ไม่ดูร่วงด้วยใช้เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ก็จะเริ่ม มีใบดำเกิดขึ้นแล้วแล้ว นอกจากเรื่องใบดำการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่เห็นอะไรอีก ครับ
คือจากทุเรียนมันทรุดโทรมใบมันก็ดำขึ้นเขียวมันก็คือแบบผลผลิตมันก็น่าจะได้ดีนะ
ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าพี่บอกว่าจากที่จะต้องโค่นทิ้งไอ้10
ใช่
กว่าต้นเนี้ยปรากฏว่าคือมันฟื้นฟูกลับมาฟื้นฟูสภาพกลับมานี่คือที่พี่เห็นกับตาเลยแล้วหลังจากที่ฟื้น
คือทำให้เรามีกำลังใจทำสวน
อ๋อ <laughs> ก็คือ พอมันไม่ต้องโค่นแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าผลผลิตมันก็ต้องได้เพิ่มแน่นอนนะครับ
ได้เพิ่มแน่นอนคือดีแล้วเราไม่ต้องโค่นมันแล้วจากที่ว่าเราจะโค่นมันหมดกำลังใจแล้วอ่ะ
<laughs> ได้ HB มาช่วยอย่างนี้นะแล้วก็ใช้ฉีดพ่นด้วยไหมครับพี่
ใช่ ฉีดพ่นทางใบด้วย
ฉีดพ่นทางใบด้วยนะครับแล้วอย่างเรื่องของดอกล่ะพี่
ค่ะ
มีอะไรที่มันดีขึ้นไหม
มันก็คือดีนะงวงใหญ่แข็งแรง
แข็งแรงนะครับใหญ่ก็
งวงมันใหญ่คือว่าจากงวงเล็กๆที่มันไม่ติดลูกเลยนะ
อ๋อมีบางต้นที่ไม่ติดลูกเลย
ไม่ติดลูกที่ว่างวงมันเล็กอ่ะ
ครับ
มันไม่สมบูรณ์ไง
อืม
แล้วทีนี้เรามาใช้ของ FB นี่แหละ
ครับ
เราคือดอกงวงมันใหญ่คือมันติด
ตรงดอกงวงก็คือตรงช่วงที่มันจะเป็นโคน
จากที่หางแย้นะ
อ๋อหางแย้นะครับที่เรียกว่าหางแย้
จันทบุรีเขาล่วงกันหมด คือที่สวนได้
อ๋อก็คือเขาบอกว่า เขาร่วงกันครับช่วงนี้ร่วงแต่ของพี่นี่ไม่มีร่วงเลย
ร่วง ไม่มีแต่มีน้อย
มีน้อยมาก
แต่คือติดเยอะส่วนเยอะ
อ๋อติดเยอะนะครับ
ตัดทิ้งเป็นต้นพันกว่าลูกอะที่ตัดทิ้งไปเมื่อ 2-3 วันมันเยอะมาก
คือออกเยอะเกิน
<laughs> เยอะเกิน
<laughs> ทองตัดทิ้งบ้างนะครับเพราะเดี๋ยวต้นจะไม่ไหว
<laughs> จากที่ว่าสวนอื่นเขาพูดเนาะว่าเฮ้ยสวนเราไม่ติดเลยแฟนเขาก็บอกว่าที่สวนไม่มีหรอกก็เลยเมื่อ2
อืม อืม
วันตัดไปเขาดูถุงขนาดนี้
อ๋อ
เขาบอกทำไมสวนมึงไม่มีทำไมมึงตัดทิ้งเยอะขนาดนี้วะ
<laughs> แล้วมีคนเข้ามาดูสวนพี่ไหม
มี
มีเข้ามาดูแล้วบอกว่ายังไงบ้างพี่
สวนนี้เขาได้ปีเป็นล้านนะเขาบอกว่าโอ้ยทุเรียนสวนใบดีเนาะ
ครับ อืม
ใบดีใบดำดีเอ้ยทุเรียนที่มึงใบเหลืองๆมันหายไปไหนวะ
อ๋อก็พี่ก็เลยแนะนำบอกว่าเนี่ยพอใช้ตัว HB-101 นะครับอันนี้คือ
คือของเขามันไม่รัดใบเลย
ไม่รัดใบเลยแต่ของพี่นี่จะรัดใบแทบทุกต้นเลย
ไม่รัดใบเลย จะรัดใบตลอด
ทุกต้นเลยนะครับก็ แล้วอัตราการใช้งานให้พี่แนะนำหน่อยว่าพี่ใช้ยังไงที่บอกว่าเอามาราดโคนเนี่ยผสมยังไงครับ
ผสมกับน้ำหนึ่งบัว
น้ำหนึ่งบัวประมาณกี่ลิตรพี่หนึ่งบัวที่พี่ใช้
น่าจะ5 ลิตรอะ
5 ลิตรนะครับก็
บัว5 ลิตร
ผสมพี่บอกพี่จอยบอกผมว่าผสมครึ่งฝา
1 ซีซีต่อน้ำหนึ่งบัว
1 ซีซีน้ำ1 ซีซีต่อน้ำหนึ่งต่อน้ำ5
ต่อน้ำ5 ลิตรอะ
ลิตรอันนี้โอ้โหนี่ก็เข้มข้นนะครับพอสมควรเพราะปกติเราจะแนะนำให้ใช้2 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรใช่ไหม
ฟื้นเร็ว
ฟื้นนะฟื้นเร็วด้วยที่พี่บอกว่าฟื้นเร็วนี่กี่วัน
ฟื้นเร็ว 10 วัน
10 วันนี่คือเห็นเลยว่ามัน
เห็นเลยเปลี่ยนแปลงใบจากที่ว่าเหลืองเลยมันจะมีอยู่ต้นเล็กอยู่ 2-3 ต้นเริ่มรัดใบอ่อนแล้วตรงนั้น
อ๋อด้านโน้นนะครับ อ๋อนี่คือเริ่มน้ำไม่อ่อนแล้ว อันนี้
ธรรมดาเขาเป็นสีนั้นเขาจะตัดทิ้งแล้วนะเขาจะคือขุดออกปลูกใหม่
เพราะว่ามันถ้าเป็นสีเหลืองๆ
เขาบอกตายแน่
ตายแน่แต่พี่เอาไปราดเลยลองดู
ลาดเราสู้ไงเราบอกว่าโอ้ย
เราสู้
ปลูกกว่าจะรัดได้ขนาดนี้เราลาดยาดีกว่าคือยาเขามีให้อยู่แล้วนี่ไง
อ๋อ อืม ครับ ก็เลยก็นี่คือที่เห็นผลใช่ไหมว่ามันมีช่วยเรื่องการฟื้นฟูสภาพแล้วก็ช่วยทำให้ดอกงวงดอกเนี่ยหนาไม่หลุดร่วงง่ายด้วยนะครับแล้วก็ดอกออกเยอะ
ดอกมันใหญ่
ดอกใหญ่ด้วย
แข็งแรง
แข็งแรงนะครับก็
ค่ะ
แล้วก็พอมาฉีดพวกปกติเราแนะนำให้ประมาณ20 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรก็ใส่ไปแล้วก็คือพอฉีดพ่น
คือผสมมั่วกันอะ
ผสม
ยังไงต้องเอาทุเรียนให้รอดก่อน
อ๋อคือพี่ยังไงก็คือใส่ไปก่อนแต่ว่าอันนี้ก็คือใส่ HB ไปด้วยเลยนะครับก็ ต้นก็คือฟื้นฟูกลับมาเลย
ฟื้นหมดเลย
นี่นะตอนนี้ก็
11 ต้นอะ
ก็คือตอนนี้
คือได้ผลผลิต
อย่างที่มีชาวสวนทุเรียนหลายๆท่านสงสัยว่าจะมาใช้เรื่องอะไรได้บ้างอันดับแรกที่เราผมคุย
มีคนเขาเข้ามาดูหลายคนแล้วนะที่สวนจากว่าต้นนี้ฉันไม่ฟื้นนะต้นนี้ฉันจะโค่นแล้วนะนี่มันได้อย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
คือผลผลิตมันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
จากใช้ยาตัวนี้มาจากที่เราได้เงินจากว่า มันท้อเลยจากสวนทุเรียนมันมากมายเราปล่อยน้ำเดือนหนึ่งพันกว่าแล้วทำไมมันได้ผลผลิตแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
พอมาใช้ตัวนี้แล้วมันผลผลิตมันเพิ่มขึ้นจากว่า2 เท่าตัว
สองเท่าตัวเลยนะครับก็คือ
จากว่า 50,000มันได้300,000 คือ
โอ้ 50,000ขึ้นมา300,000เลยนะครับ
ขึ้นมา300,000ปีแล้วเงิน300,000
โอ้โห
คือแบบดีใจมากเลยอ่ะเหมือนถูกหวยอ่ะ
ดีใจนะครับ แล้วก็หมดยาไปสักเท่าไหร่พี่ที่พี่ใช้ไปนะ
ครึ่งลิตร
หมดยาไปประมาณ
ที่ทดลองไว้แค่ครึ่งลิตรเอง
ครับสัก500 ซีซีเองนะครับก็ถ้า500 ซีซีก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับนี่ก็สั่งให้เราเอามาให้อีกแล้วครับเพราะว่าเราฉีดเพิ่มอีกแล้วมีคนแล้วแนะนำบอกต่อเพื่อนเกษตรกรชาวสวนด้วยกันด้วยนะครับ
<laughs> มี 4-5 เจ้าแล้วที่แนะนำที่ว่าไปเห็นใบทุเรียนเขาไม่รัดลุงใช้ยากระหนูไหม
ก็ ซึ่ง มีชาวสวนถามหลายคนเหมือนกันว่า
บอกให้มาซื้อเอง ถามอะไรคน
อย่างทุเรียนเนี่ยจะช่วยเรื่องอะไรอย่างแรกคือช่วยฟื้นฟูสภาพต้นเลยนะครับถ้าเกิดต้นใครที่โทรมๆอย่างที่พี่น้อยบอกเนี่ยพี่น้อยเอาผสมรากโคนต้นแล้วลดเลยนะครับมันก็จะฟื้นฟูสภาพขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ช่วยทำให้งวงดอกใหญ่แล้วก็
บอกเขา บอกรากมันไม่ออกรากไม่ปรุงอาหาร
ครับ
ฉันก็เคยคุยแบบนี้ไงเขาบอกว่าเฮ้ยแกทำไงมันไม่ได้เกี่ยวกันกับพวกปุ๋ยหรอกนะบางทีเราต้องเอายาช่วยด้วย
ครับ
มันแบบรากฝอยมันไม่รัดนี่ไงพอใส่เข้าไปแล้วมันรัด
อืม
ฉันก็ดีใจนะต้นนี้มันแบบมันจะตายแล้วนะต้น
อ๋อนี่
ถัดไปนะใบดำปื้ดเลยนะ
ครับ ตอนนี้ก็ฟื้นฟูสภาพกลับมาแล้วตอนนี้คือถ้าเข้ามาน้อยเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเขียวแทบจะไม่มีต้นไหนที่โทรมๆเลยนะพี่
คนที่เขาถามเขาเข้ามาดูเลยเฮ้ยมันดีจริงนี่วะแล้วบริษัทยาอยู่ไหนวะเขาถาม
เอาตามหาเลยนะบอกเลยพี่อยู่ชื่อ HB-101 นะครับตอนนี้ก็มีแฟนเพจมี Facebook ติดตามมากกว่า 20,000 คนแล้วนะพี่ยังไงก็ก่อนที่แล้วถามข้อถามสุดท้ายเลยก่อนที่ จะไปพี่น้อยเนี่ย พี่น้อยคิดว่ามันคุ้มค่าไหมกับการที่พี่
<laughs> คุ้
คุ้มเลยนะครับ
มมากเลย
ถ้าคุ้มค่าเนี่ยอยากให้พี่น้อยพูดเชิญชวนหน่อยว่าควรจะต้องใช้เลยตัวนี้ นะครับเพราะพี่น้อยเห็นเอง
อยากให้ชาวสวนทุกคนมาใช้ยา FB อ่ะ
ครับ
คือยาเขาดีแน่นอนเลย
ครับ
จากที่ว่าผลผลิตแย่คือเราได้เพิ่ม2 เท่าตัว
ครับ ตอนนี้ก็อันนี้เห็นกับตัวเองแล้วนะครับประจักษ์กับตัวเองแล้วว่าเป็นยังไงนะครับก็
เห็นกับตัวเอง
เดี๋ยวเราก็จะ ไปแนะนำบอกต่อกับเพื่อนเกษตรกรชาวสวนทุเรียนด้วยนะครับว่าเรามาช่วยในเรื่องการฟื้นฟูบำรุงต้นทำให้ต้นแข็งแรงขึ้นนะครับสวนทุเรียนใครโทรมๆนะครับก็อยากให้แนะนำให้ไปซื้อมาใช้ดูลองดูก่อนนะใช้น้อยก็ถือว่าคุ้มค่า
คุ้มค่า
คุ้มราคาเลยนะครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณพี่น้อย
บางทีเราไปซื้อยาถูกมาพ่นผสมเยอะมันก็ไม่ดี
อ๋อไม่ดีนะครับ
ใช่ไหมไม่ดี
อันนี้ก็คือราคาฟังอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าการใช้เนี่ยน้อย
น้อย
ผมว่า
คือเราได้คุ้มอ่ะ
จะถูกจะแพงไม่สำคัญสำคัญคือใช้แล้วมันได้ผล
ค่ะ
นะครับซึ่งพี่น้อยเนี่ยประจักษ์แล้วเห็นแล้วว่า
เห็นแล้วได้แน่นอน
ได้แน่นอนนะครับอย่างนี้ก็ขอบคุณพี่น้อยมากๆที่ร่วมพูดคุยกับเราครับ HB-101 นะครับยังไงก็ชาวสวนทุเรียนนะครับหรือว่าชาวสวนผลไม้นะครับก็ขอฝาก HB-101 ด้วยแล้วกันนะครับว่า มันจะทำให้มาช่วยทำให้ต้นแข็งแรงฟื้นฟูสภาพกลับมาแล้วก็ทำให้ผลผลิตของท่านเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับอย่างที่พี่น้อยพบกับตัวเองแล้วยังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับเราขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับ